สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะพับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นเหรียญโปรยทานรูปแบบง่ายๆค่ะ เพื่อนๆ แบบนี้นะคะ รูปแบบง่ายๆ รูปแบบใหม่นะคะ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังแบบนี้นะ ด้านหลังยิ่งน่ารักมากเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ ใช้ริบบิ้นนิดเดียวเองด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆมือใหม่ทำได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นตาละครังเบอร์2นะคะ เราจะใช้2คู่สีค่ะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด4เส้นนะคะเพื่อนๆ ความยาวนะคะ 35 เซนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดปลายแหลมนะคะ แบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ เราใช้4เส้นนะคะ แต่จะขอเป็นทำสีละ2เส้นนะคะ แล้วเรานะคะจะจับสลับสีกันค่ะ เราจะจับสับหว่างสีกันอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะทำการนะคะ พับลงมา10เซนค่ะเพื่อนๆ เราจะพับลงมาเลยนะ10เซนนะคะ จุดที่เราพับนะคะ เราจะบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาขึ้นฐาน4กันนะคะ โดยที่เราจะวาง3เส้นไว้ก่อนนะคะ ถือเส้นที่1ไว้นะคะ ในลักษณะนี้ เวลาเราถือนะคะ เราจะให้เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ ทั้ง4เส้นด้วยนะ เส้นที่2ค่ะ เอาสลับสีนะคะ มาคล้องเส้นที่1ค่ะ แบบนี้นะ เส้นที่3ค่ะ เราจะนำมาสลับสีอีกนะคะ แล้วก็มาคล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่4ค่ะ เราจะคล้องนะคะ ผ่านช่องของเส้นที่1ให้ออกมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำปลายของเส้นที่3วกออกมานะคะ แล้วเราจะดันเส้นที่4กลับเข้าไปให้ชิดเลยค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเส้นที่1เราจะดึงตามลงมาค่ะ แล้วเราจะดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำเหรียญบาทมาวางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำปลายนะคะของริบบิ้นนะคะ ทั้ง4มุมนะคะ สอดเก็บนะคะ เก็บเหรียญนะ โดยที่เราจะพับจากด้านขวามาด้านซ้าย ด้านล่างพับขึ้นด้านบน ด้านซ้ายพับมาทางด้านขวา เสร็จแล้วนะคะ ด้านบนเวลาเราสอดนะคะ เราจะสอดเข้าช่องนี้นะคะ แบบนี้นะคะเข้าช่องนี้เลย แล้วกดบีบให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะได้แบบนี้นะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้านค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการนะคะเก็บนะคะเส้นสั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเก็บล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่ง โดยเริ่มจากด้านบนนะคะเราจะพับสอดเก็บเลยค่ะ และกดให้บีบให้กระชับแบบนี้นะ หมุนนะคะทางด้านซ้ายแล้วเราจะใช้เส้นด้านบนค่ะ พับสอดเก็บเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆถนัดพับแบบนี้ ก็พับขึ้นตามแนวได้นะคะ หมุนนะคะ พับสอดเก็บเลยค่ะ แบบนี้นะ เส้นสุดท้ายค่ะด้านบนค่ะพับสอดเก็บค่ะ กดบีบให้กระชับอีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะคะจะทำการตัดปลายนะคะเส้นสั้นออกก่อนเลยนะคะเวลาเราตัดนะคะตรงขอบสีแดงตรงนี้นะคะแล้วเราจะตัดเลยขอบออกมานะคะประมาณ1มิลนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะเราจะตัดออกมาเลยมาหน่อยนะเพราะเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะสอดนะจุดนี้จะทำให้เราสอดง่ายนะคะแบบนี้นะเราจะตัดเลยออกมานิดนึงนะคะ ทั้ง4เส้นเลยค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะเราจะตัดเลยออกมานิดนึงนะคะ พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะเราจะพลิกกลับด้านค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะใช้นะคะริบบิ้นทางด้านขวาก่อนนะคะ โดยที่เราจะจับริบบิ้น จับยกขึ้นแบบนี้นะคะ ริบบิ้นด้านซ้ายด้านขวานะคะแล้วก็จับบิดยกขึ้นลักษณะนี้เลย เสร็จแล้วเราจะโค้งปลายลงด้านล่างค่ะ โค้งปลายลงด้านล่างแล้วมาสอดตรงใต้สีแดงตรงนี้ค่ะ ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ ทำให้ดูใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านขวานะคะ เราจะจับ ยกขึ้นแบบนี้เลยนะคะจับพลิกขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วปลายนะคะเราโค้งลงด้านล่าง แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ ดึงตรงๆลงมาเลยให้กระชับเลยนะคะ เราก็จะได้นะคะริบบิ้นออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหมุนนะคะ ใช้ทางด้านขวานะคะเส้นล่างนะตอนนี้เพราะตรงนี้มี2เส้นแล้วนะ แล้วใช้เส้นล่างจับนะคะจับริบบิ้นจับบิดยกขึ้นนะคะ บิดยกขึ้นแบบนี้ ปลายนะคะโค้งลงด้านล่างค่ะ แล้วสอดค่ะ แล้วดึงให้กระชับนะคะ ได้แบบนี้นะคะเราจะทำแบบนี้ทั้งหมด4เส้นเลยค่ะ ริบบิ้นด้านขวา จับบิดยกขึ้น โค้งปลายลงด้านล่างแล้วสอด ดึงให้กระชับค่ะ หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านขวา ยกขึ้นข้างบน ปลายโค้งลงด้านล่าง แล้วสอดค่ะ เราก็จะดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราสอดเสร็จนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ หน้าตาริบบิ้นออกจะออกมาเป็นแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ด้านบนค่ะ เราจะจับริบบิ้นนะคะ ชี้ไปทางจับพลิกไปทางด้านหลังให้ปลายชี้ไปทางซ้าย แล้ววนมาทางด้านหน้า ลักษณะนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านบน จับพลิกไปทางด้านหลังให้ปลายชี้ไปทางด้านซ้าย เสร็จแล้ววกมาทางด้านหน้า ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ นิ้วชี้ประคองไว้ค่ะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นเราจะพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งลักษณะนี้ แล้วเรานะคะจะมาสอดใต้สีขาวนะคะ กลีบโค้งๆนี้ที่เราทำ แล้วก็เราจะมาสอดใต้สีขาวตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นก็จะออกมาทางด้านล่างค่ะ แบบนี้นะ เวลาเราดึงนะคะ เราจะให้ริบบิ้นตรงนี้นะคะ อยู่ด้านหลังมุมโค้งของกลีบที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วจัดให้มุมโค้ง ให้ไป ครอบอยู่ด้านหลังนะคะ ครอบของกลีบสีแดงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ คือเส้นเขาจะเลี้ยวมานะคะ แล้วก็ ให้อยู่ด้านหลัง หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านบนค่ะ พลิกไปทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ แล้ววนกลับมาด้านหน้า แบบนี้นะ นิ้วชี้ประคองไว้ค่ะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นเราพับมาทางด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วสอดค่ะ ใต้สีแดงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เวลาเราดึงนะคะ เห็นไหมคะ ริบบิ้นมันโค้งแบบนี้นะคะ แล้วเรานะคะจะค่อยๆให้ส่วนโค้งตรงนี้ค่ะ ครอบกลีบสีขาวไว้ จับตกแต่งตามได้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ คือเขาจะ เลี้ยวโค้งทับของสีขาวแบบนี้นะคะ หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านบนค่ะ จับพลิกมาทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ แล้ววนมาด้านหน้าเลยแบบนี้นะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นเราพับมาทางด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วสอดค่ะ ตอนนี้นะคะ ตรงนี้จะมีกลีบอยู่นะคะ ให้เรากระดกขึ้นมานิดนึง เพื่อที่ให้ปลายไม่สอดเข้าไปใต้กลีบนะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆดึงค่ะ อย่าลืมนะคะ เส้นโค้งตรงนี้ต้องอยู่ด้านหลัง ให้วนมาอยู่ด้านหลัง แล้วก็เลี้ยวมาอย่างนี้นะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ หมุนค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับริบบิ้น มาทางด้านซ้าย แล้ววนมาด้านหน้าแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นค่ะ พับมาทางด้านหน้า แล้วก็สอดค่ะ กระดกตรงนี้นิดนึงค่ะ กลีบ เพื่อที่จะให้ปลายออกมาง่ายๆ แล้วค่อยๆดึงค่ะ จับ ช่วงโค้งนะคะ ให้อยู่ใต้กลีบสีขาวค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่ากลีบไหนเราอาจจะมีดึงไม่กระชับ เราก็จะทำการดึงอีกนิดนึงนะคะ ทั้ง4มุมเลย หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำลักษณะเดียวกันนะ แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เวลาเราทำเสร็จแล้ว ตอนที่เราโค้งมาแล้วเราจะมาสอด กลายเป็นว่าเราจะมาสอดด้านหลังนะคะ เพื่อนๆ มาทำกันนะ ริบบิ้นด้านบนค่ะ ชี้มาทางด้านซ้าย แล้ววนมาทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว นิ้วชี้ประคองไว้นะคะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นนะคะ พับมาทางด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แต่ตะกี้นี้เราสอดตรงนี้ใช่ไหมคะ เที่ยวนี้เราจะมาสอดด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราตัดให้เหลือ ริบบิ้นนิดนึงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะสอดเหนือ ตรงนี้เป็นสีขาว เราก็จะสอดเหนือสีขาวเลยนะคะ สอดลงไปเลย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ จัดตกแต่งได้นิดนึงนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะกลีบซ้อนกันนะคะ เพื่อนๆ จะเป็นลักษณะกลีบซ้อน2ชั้นแบบนี้ค่ะ อันนี้อันล่าง แล้วก็อันนี้อันบนที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นกลีบซ้อน2ชั้นลักษณะนี้ค่ะ หมุนมาทางซ้ายนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ริบบิ้นมาทางซ้าย วนมาทางด้านหน้า เสร็จแล้วปลายริบบิ้นพับมาทางด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วสอด ตอนนี้นะคะ จะมีริบบิ้นเส้นนี้บังอยู่ ให้เราจับพาดขึ้นมา แล้วก็สอดลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ กลีบที่2แล้วนะคะ ได้มาแบบนี้นะ หมุนค่ะ ริบบิ้นทางด้านบนจับพลิกไปทางด้านหลังแล้ววนมาทางด้านหน้าเลยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วสอดนะคะตรงนี้มีเส้นริบบิ้นสีขาวแล้วเปิดขึ้นมาก่อนแล้วเราก็สอดเข้าไปนะคะ ค่อยดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้นะ หมุนค่ะเส้นสุดท้ายค่ะริบบิ้นด้านบนพลิกมาทางด้านหลังวนมาด้านหน้าแบบนี้นะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นก็พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้มีริบบิ้นเส้นสีแดงอยู่เราเปิดขึ้นมาค่ะแล้วสอดไปทางด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วเราก็จะจับริบบิ้นนะคะดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้ง4มุมเลยนะ จัดตีบจัดตกแต่งกลีบนะคะให้สวยงามนะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เราจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะในที่นี้จะเริ่มเส้นทางด้านขวานะคะ ก่อนที่เราจะทำเราจะดึงขึ้นมานิดนึงเพื่อให้เกิดความกระชับนะคะเพราะอย่างเงี้ยมันจะดูหลวมนิดนึง ให้เรายกขึ้นนะคะริบบิ้นยกริบบิ้นขึ้นแล้วโค้งลงค่ะ แล้วสอดไปทางด้านหลังของตัวเขาเองนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะยังไม่ดึงสุดนะคะเราจะเหลือไว้แบบนี้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวเส้นสุดท้ายเราจะสอดจุดนี้เดี๋ยวมันจะสอดยากนะคะ หมุนมาทางขวาค่ะ จับริบบิ้นนะคะก่อนที่เราจะดึงก่อนที่เราจะพับนะคะเราดึงให้กระชับนิดนึงแล้วยกขึ้นแล้วสอดค่ะ แล้วก็ดึงเที่ยวนี้เราดึงให้สุดเลยนะคะแบบนี้เลยค่ะ หมุนมาทางขวาค่ะ เราดึงมานิดนึงแล้วก็จับริบบิ้นยกขึ้นนะคะ แล้วก็โค้งลงสอดค่ะ ได้แบบนี้นะ หมุนนะคะ ริบบิ้นเราจะดึงมานิดนึงแล้วจับยกขึ้นแล้วสอดค่ะ ตรงนี้ค่ะที่บอกว่าเส้นแรกที่ทำไมเราต้องเหลือไว้นะคะเพราะว่าเวลาสอดเส้นนี้ จะทำให้สอดง่ายนะคะถ้าเราไม่เหลือเลยนี่ สอดยากเลยค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเส้นแรกที่เราค้างไว้นะคะเราก็จะดึงเขาให้กระชับค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราจะตัดปลายนะคะริบบิ้นที่เหลือออกค่ะ เพื่อนๆมือใหม่ถ้ายังจับริบบิ้นยากก็จะอาจจะเพิ่มอีกสัก2 เซนก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้เรากะว่าให้เหลือแบบ ไม่มากไม่มากนะคะ จะได้ไม่เสียดายริบบิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้นะคะริบบิ้นเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆนะคะ เป็นรูปแบบใหม่นะคะเพื่อนๆทำง่ายๆไม่ยากนะคะ ใช้ริบบิ้นก็ไม่เยอะค่ะ สวยงามน่ารักมากเลยนะ แบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ